ตอนนี้นะครับน้องก็ยังคงงอนอยู่งอนหนักมาก ถึงขั้นหันหลังให้นะครับหน้าก็ไม่อยากจะมอง นะครับคุณจะง้อเขายังไงครับคุณแอนครับ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนี่ครั้งแรกเลยอ่ะ
เนี่ยดูสิ
ดีกันนะพี่พีฮัลโหล
สนใจไหมล่ะ
ปกติต้องเลียแล้วนะอย่างเงี้ย ปกติคือต้องแบบเลียหน้าทันทีในบัดดลเลยนะหมาดิฉันไม่เคยงอนดิฉันขนาดนี้เลย
เมื่อกี้ ผมเห็นแวบๆใบเซอร์เหรอ
ดิฉันกำลังจะเอามาอวดนะคะว่าสิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์นะคะแล้วก็ชาบีเนี่ยนะคะได้มีการเรียนรู้กันแล้วนะคะ
สั่งได้
ค่ะสั่งได้หมดเลยจะยืนจะนั่งจะยกขาจะตีลังกาแบบพลิกตัวเขาเรียกว่าอะไรนะหมุนรอบตัวเองอย่างนี้อ่ะก็เนี่ยมีใบ
คุณกล้าคุยขนาดนี้
cer มาแล้วอ่ะ
หน้าแหกไปหลายคนแล้วนะครับ
โอ้ยเราพลาดไปแล้ว
อ่ะโชว์หน่อยนะโชว์หน่อย
แต่ตอนนี้นะแค่จะมองหน้าเขายังไม่มองเลยอ่ะ อ่ะเสร็จเสร็จ อ่ะโอเคนั่งนะนั่งแล้วนะ
โชว์นั่งไปแล้วนะครับ ต่อไปจะโชว์อะไรฮะ
หมอบหมอบหมอบไม่หมอบสิลูกเดี๋ยวก่อนอ่ะซิทซิทขอมือ
มีแก้เก้อ
เอ้ย
พอหมายกมือปุ๊บขอมือ เนียน คุณเป็นคนที่เนียนมาก
เรา ชาบีภักดีดำรงฤทธิ์นะ
ครับผมคุณเนียนมากคุณเนียนมาก
ค่ะ ใช่ใช่ไอ้แล้วนี่หมาขโมยอ่ะชาบี
มาเนี่ย คุณเนียน
มาเขาขโมยของเรากิน
เอาต่อ
อุ้ยหนีไปเลยชาบีรับไม่ได้นะเกิดมาไม่เคยขโมยอะไรใครก็ของใครกินน่ะ
คือเห็นบอกว่าคิสได้ด้วย
kiss kiss ใช่ปกติ kiss kiss นี่แบบ
ลองโชว์หน่อยได้ไหมอ่ะเผื่อฟุกอ่ะ
วันนี้ไม่รู้จะ kiss ไหมอ่ะ
เผื่อฟุกอ่ะเผื่อฟุกอ่ะเอาซะหน่อยสิลูกไหนมาดิ
ไหนไหนจิ kiss kiss
ไหนบีโชว์หน่อย
kiss โอ้แข็งเลย ตัวแข็งเลยชาบีจ้าชาบีชาบีตัวเลย
ทิ้งตัวว่ะทิ้งตัว เดี๋ยวรอดูฮะรอดูซิวันนี้จะคิสไหม
อ่ะ kiss
No.
เรารักกันไม่ใช่หรอ เรารักกันนะ
รายการนี้นะเป็นรายการที่แบบว่าเห็นเจ้าของโดนหมาเมินบ่อยมาก <laughs> อ่ะผมว่าต้องใช้เวลาอีกเยอะฮะเพราะว่าโดยรวมผมว่าเขางอนอยู่เขายังงอนอยู่ที่ทิ้งเขาไปไง
ค่ะ ใช่ไหม
อ่ะแต่ถือว่าทำภารกิจสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างก็โอเคแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อย่ากันนั้นเลยฮะมาพักที่นี่สิครับที่นี่เปิดให้คุณเช่านะฮะขายให้ตลอดคุณสามารถที่ติดต่อเข้ามาได้ครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้คือชาบีงอนแล้วนะคะเราต้องช่วยกันเข้ามาพักค่ะ
เกี่ยวเหรอ อ่ะเดี๋ยวให้คุณแอร์นะครับไปง้อน้องบีก่อนแล้วกันเนาะ
บน tower ข้างบนเลยเหรอ
ไป
เนาะไปที่สูงเผื่อเขาจะดีกับเรา
แกเห็นบอกว่า tower สวยมากไง
ใช่ไหมเห็นบรรยากาศเห็นวิว
อยากจะดูหน่อย
ใช่ไหมคะเอาชมวิว
ที่นี่ให้สุนัขพักได้ด้วยใช่ไหม
ให้สุนัขให้แมวได้หมดเลยค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดอ่ะไป tower กันครับ หลังจากที่พาไปทำภารกิจมานะครับตอนนี้ก็เป็นนางหงอยไปแล้วนะฮะ
ก็เอามาข่มเราตั้งสองตัว เอาตื่นแล้วฮะตื่นแล้วเจอเสียงหัวเราะเข้าไปนะฮะ
ซึมยิ่งกว่าตอนต้นรายการอีกนะ
ใช่ใช่
อ่ะงั้นฝากถึงคนที่เอามาเลี้ยงแล้วแบบเลี้ยงไม่ไหวจะเอาไปปล่อยหน่อย
ใครที่อยากจะเลี้ยงน้องหมาหรือว่าน้องแมวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเขาก็มีหัวใจดังนั้นเราต้องมีเวลาให้กับเขาเพราะเขาจะเฝ้ารอคอยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนไปทำงานอย่างเงี้ยบางที่ที่ไหนที่ไปได้ก็พาเขาไปแต่ถ้าที่ไหนไปไม่ได้คือช่วงนี้ก็จะสลับกันก็คือนนนี่ก็ช่วยดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาทำเป็นตีกันอย่างนั้นแหละค่ะแต่จริงๆเขาก็รักกันค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากว่าไม่มีเวลาเลี้ยงสุนัขจริงๆนะครับ
แวะมาพักที่นี่ก็ได้นะคะมีแอนกับน้องชาบี้คอยต้อนรับอยู่นะคะติดต่อได้เลยนะคะที่
มารีสอร์ทแอนดีกว่านะ
number ข้างล่างนี้ค่ะไม่พลาดแน่นอนนะคะเราสองคนจะยืนสวัสดีอยู่ค่ะ
ราคากันเอง
ราคากันเองมิตรภาพ
วิวดีอากาศดีอยู่ที่นี่นะครับเหมือนคุณไปเขาใหญ่อะ
ใช่
feel ประมาณนี้เลยอะ
จะเป็นเขาใหญ่หรือจะเป็นเชียงรายบางคนมาก็บอกเหมือนเชียง
มันหลาย feel มากคือแบบ
แต่ไม่ใช่นะคะบางเสร่นี่เองค่ะ
ถ้าหากว่าคุณแอนเขาอยู่เนี่ยเขาก็จะมาทักทายมาดูแลด้วย
ใช่ค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่ท็อปค่ะเชิญค้างคืนที่นี่เลยนะคะคืนนี้มีห้องว่างอยู่ค่ะ <laughs> นำสัตว์เลี้ยงมาได้หมดเลยนะคะทุกชนิด
สัตว์เลี้ยงได้ด้วยเหรอ
ค่ะพามาพักเลยค่ะ
อุ้ยตายเห็นไหม เหมาะกับรายการเรามากเลยใครรักสุนัขรักแมวมาเลยมาเลยมาพักที่นี่นะครับอ่ะนี่ลาไปก่อนแล้วฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ